สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาชี้เป้ารถบ้านนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะทุกท่าน มิตซูบิชิไทเบนซ์นะคะ ราคา สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะทุกท่าน คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ รถสวยราคาเบาๆค่ะทุกท่าน เป็นรถมือสองนะคะคันนี้ สีสันรอบคันค่ะยังเงางามนะคะ โดยรวมก็ยังสวยอยู่นะคะทุกท่าน ได้เดิมบางมากๆเลยนะคะภายในสวยสะอาดค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เกียร์ออโต้ แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ เครื่องยนต์นิ่งๆนะคะ สามารถวิ่งทางไกลได้นะคะ ไม่ควันไม่ไอนะคะทุกท่าน เครื่องนิ่งเงียบมากค่ะ คันหน้าสวยๆนะคะ สีสันรอบคันเงางามค่ะ ติดฟิล์มกรองแสงเรียบร้อยนะคะทุกท่าน กระจกเป็นไฟฟ้าครบนะคะ สมบูรณ์ดีนะคะ คันนี้ค่ะทุกท่าน ซื้อไปไปใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วนะคะ สภาพโดยรวมพร้อมใช้นะคะ ล้อแม็กสวยๆ ดอกยางยังดีค่ะ สีสันเงางามนะคะ รถบ้านไทยระบบน้ำมันล้วนค่ะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะทุกท่าน เครื่องดีมากๆค่ะ ไม่ควันไม่ไอ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะทุกท่าน เจ้าของรับประกันนะคะว่าดีจริงๆนะคะ รถยนต์คันนี้ค่ะทุกท่าน รถสวยสมบูรณ์นะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันได้นะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ